ก็ถ้าเปรียบ packaging กับ Tarte Shape Tape นะคะ ก็จะบอกว่ามันเหมือนกันมากๆนะคะ เพื่อนทั้งไซส์นะคะ ทั้ง tube นะคะ ทั้งขนาดนะคะ ทั้งทุกอย่างนะคะ ก็คือใกล้เคียงกันมากนะคะเพื่อน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมารีวิว นี่เลยค่ะ L'OREAL INFALLIBLE Full Wear More Than Concealer นะคะ เจ้าคอนซีลเลอร์ตัวนี้นะคะมีการพูดถึงเยอะมากๆนะคะ เพื่อว่าเป็นคอนซีลเลอร์ที่ถูกและดี มีการปกปิด มีการแบบว่าปกปิด more than concealer อีกนะคะเพื่อน และหลายคนนะคะก็มาเปรียบเทียบกับเจ้านี่เลยค่ะ Tarte Shape Tape Concealer นะคะว่าเขาเป็น dupe กันนะคะเพื่อน วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะ L'OREAL INFALLIBLE Full Wear More Than Concealer นะคะว่าเป็นยังไง เหมือนกับ Tarte Shape Tape หรือเปล่าหรือมันจะดีกว่านะคะ งั้นถ้าใครอยากดูแล้วไปชมกันเลยค่ะเอาละค่ะก่อนอื่นนะคะก็จะดู packaging ก่อนนะคะเพื่อน packaging ของเขานะคะก็จะเป็น tube แบบเป็น tube ใหญ่ ๆ นะคะ เพื่อนมีการตกแต่งนะคะ สีเงินสีชมพูแล้วก็สีดำนะคะเพื่อนตรง tube ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น tube ใสๆนะคะ ก็จะแบบว่าให้เห็นสีของคอนซีลเลอร์ของเรานะคะจะบอก packaging ของเขานะคะ ไม่มีกล่องไม่มีอะไรนะคะ เพื่อนก็คือจะเป็น packaging เดี่ยวๆเป็นแบบว่าตัวคอนซีลเลอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็มีแค่พลาสติกนะคะหุ้มมาเองนะคะ วัสดุของ packaging นะคะก็จะเป็นพลาสติกนะคะ เพื่อนไม่ใช่เป็นโลหะหรือเป็นแก้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกเช่นเดียวกันนะคะ ก็ถ้าเปรียบ packaging กับ Tarte Shape Tape นะคะ ก็จะบอกว่ามันเหมือนกันมากๆนะคะ เพื่อนทั้งไซส์นะคะ ทั้ง tube นะคะ ทั้งขนาดนะคะ ทั้งทุกอย่างนะคะ ก็คือใกล้เคียงกันมากนะคะเพื่อน ก็ถ้ามองภายนอกแบบนี้นะคะ ก็คือใกล้เคียงกันมากๆเลยนะคะเพื่อน เปิดออกมานะคะก็จะเป็นนี่เลยจ้า เป็น applicator ใหญ่ๆ หัวใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะคะเพื่อน จะบอกว่าหัว packaging คอนซีลเลอร์นี้นะคะโปชอบมากๆแต่ Tarte Shape Tape นะคะเพื่อน คือมันแบบว่ามันใหญ่สะใจจริงๆอะเพื่อน แล้วคือหัวฟองน้ำตรงเนี้ย คือมันแบบว่ามันป้ายปืดป้ายปืดอย่างเงี้ย มันคือสะดวกสบายมากเลยจ้า ก็มองแบบผิวเผินนะคะ เพื่อนก็คือแบบว่าขนาดแทบเทียบกันเลยค่ะเพื่อน เห็นไหม คือจะบอกว่าเฮ้ย มันก็ใกล้เคียงอยู่นะ สีที่เราซื้อมาในวันนี้นะคะ คือสี สามศูนย์หก Nude Beige นะคะ ที่เลือกสีนี้มานะคะ เพราะว่าสีของเขานะคะเป็น undertone เหลืองนะคะ เพื่อนเป็นผิวแบบขาวเหลืองนะคะ ใครผิวใกล้ๆบอลนะคะ ก็คือสามารถใช้สี สามศูนย์หก ได้นะคะ เดี๋ยวบอลนะคะ ขอตัวไป clean หน้าก่อนนะคะ เพื่อให้ไม่มีรองพื้นหรือคอนซีลเลอร์อยู่บนผิวหน้านะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาลองกันนะคะกับ L'OREAL INFALLIBLE Full Wear More Than Concealer กันนะคะเอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็กลับมาที่หน้าสดนะคะ จะบอกว่าไม่มีคอนซีลเลอร์ไม่มีแป้ง ไม่มีรองพื้นอยู่บนหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวบอลนะคะจะขับกล้องเข้ามาใกล้นิดนึงนะคะ เพื่อเห็นรีวิวได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ มาค่ะ เราจะมาทดลองกันนะคะกับ L'OREAL INFALLIBLE Full Wear More Than Concealer นะคะ ก็จะบอกว่า packaging นะคะก็คือใหญ่โตมโหฬารนะคะ เพื่อนก็คือถ้าเทียบกับมือปอนะคะก็คือใหญ่มากๆนะคะเพื่อน ก็ packaging นะคะถ้าเทียบกับ Tarte Shape Tape นะคะ ก็จะมีความขนาดเท่ากันมากๆเพื่อนๆคือ กว้างคูณยาวคูณสูงนะคะ คือแบบว่าเท่ากันเลยนะคะเพื่อน มาค่ะข้างในนะคะก็เป็นหัวหมุนนะคะเพื่อน นี่ คือจะบอกว่า เฮ้ยแก คือคล้าย Tarte Shape Tape มากอะแล้วก็มีความแบบว่าหัวแปรงอันใหญ่โตนะคะ applicator ด้านในนะคะ ก็จะบอกว่าคือเกือบเท่ากันเลยนะคะเพื่อนคือจะบอกว่าของ L'oreal อ่ะมีความป้อมมีความยาวมากกว่านิดเดียวจริงๆนะคะเพื่อนคือจะบอกว่าถ้าไม่เอามาเทียบกันอ่ะคือจะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยแก มันเหมือนกันมากมาค่ะเราจะมาลองกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ จากการป้ายนะคะเพื่อนคือจะบอกว่าเนื้อของเขาอ่ะมีความเหลวอยู่นะแบบมีความเหลวอยู่เลยเพื่อนๆมันจะไม่หนืดเหมือน Tarte Shape Tape นะคะคือ Tarte Shape Tape คือปาดไปแล้วอ่ะมันจะดูแห้งๆแป้งๆนะคะแต่อันเนี้ยคือปาดลงไปแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังดูเป็นน้ำๆอยู่นะคะมาเดี๋ยวจะมาเกลี่ยนะคะวันนี้นะคะก็จะใช้ Beauty Blender นะคะในการเกลี่ยนะคะก็ความรู้สึกตอนเกลี่ยลงไปนะคะจะบอกว่าเฮ้ยแก เกลี่ยง่ายมากเห็นปะแล้วมันยังดูมีความเป็นผิวอะเพื่อนๆวันนี้นะคะคือสกินแคร์ของปอนะคะก็คือจะลงจองแซมุนนะคะเป็นแบบว่าตัวมูครีมนะคะเพื่อให้ความเงาบนใบหน้านะคะเพื่อนแล้วคือจะบอกว่าดูดิ มันยังดูเป็นผิวนะคะเพื่อนแต่คือความปกปิดอะคือไปแล้วจ้ะคือความปกปิดก็คือแบบว่าปกปิดไปเรียบร้อยแล้วนะคะมาเดี๋ยวมาเกลี่ยข้างนะคะ นี่จ้า จะบอกว่า feel ความรู้สึกมันไม่เหมือน Tarte Shape Tape นะเพื่อนคือตั้งแต่เนื้อแล้วอะตั้งแต่เนื้อตอนเกลี่ยไปแล้วอะเรารู้สึกว่า feel อะมันไม่เหมือนกันนะเพราะว่าตัวของ L'oreal นะคะเขาจะมีความเป็นน้ำน้ำมากกว่านะคะเพื่อนแต่คือจะบอกว่า คือความปกปิดอะคือให้เลยนะคือแบบว่า Tarte ก็คือ Tarte นะคะเพื่อนดูดิคือความปกปิดอะเมื่อกี้คือใต้ตาของนะคะมีความคล้ำอยู่ใช่ไหมตอนนี้นะคะก็คือนี่จ้าไม่มีความคล้ำแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะก็จะลงคอนซีลเลอร์ของ L'oreal นะคะทางหน้านะคะให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะอันนี้นะคะก็จะปิดรอยกระนะคะเพื่อนแล้วก็รอยสิวบางๆนะคะก็จะบอกว่าเนื้อของเขาอ่ะก็มีความแบบว่าหนานะเพื่อนๆแต่มันยังดูมีความเป็นน้ำน้ำผิวๆไม่ได้แห้งๆแป้งๆนะคะตอนนี้นะคะก็คือปกปิดรอยสิวรอยกระเป็นที่เรียบร้อยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นรอยที่ปอเพิ่งไปฉีดโบท็อกซ์มาเพื่อนมันก็จะมีรอยความช้ำความเขียวความม่วงนะคะมาดูกันว่าเขาสามารถปกปิดกันได้หรือเปล่าค่ะไปจ้า เพื่อนๆคือจะบอกว่าเนื้อคือแบบพอเกลี่ยไปแล้วอะดูไม่หนาเลยนะมันดูบางเบามากเลยเพื่อนแล้วคือนี่จ้ะ Oh my god Oh my god รอยที่พอไปฉีดโบท็อกอะคือ tap tap แค่เนี้ย เฮ้ยหายไปแล้วทุกคนคือมันหายไปแล้วเฮ้ยแก คือมันมีความปกปิดแบบไม่น่าเชื่อเพื่อนๆปกตินะคะหน้าของนะคะก็จะมีรอยกระนะคะ แล้วก็รอยสิวบางๆนะคะเพื่อนส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นรอยแดงข้างจมูกหรือรอบบริเวณปากนะคะนี่ รอบบริเวณปากนะคะก็จะมีรอยแดงก็สามารถปกปิดได้อย่างง่ายดายแกคือรอยเข็มมาที่ฉีดโบท็อกมาแล้วมันม่วงๆเขียวๆเหลืองๆอ่ะแบบปุ๊บปุ๊บแค่เนี้ยก็สามารถปกปิดได้แล้วอะคือแนะนำมานะคะ ถ้าใครนะคะพกไปต่างประเทศนะคะ ก็คือใช้คู่นี้นะคะ ก็คือแบบว่าแทบจะไม่ต้องเอารองพื้นมาเลยค่ะเพื่อน คือใช้แค่คู่เนี้ย เล็กๆแค่เนี้ย ก็สามารถแบบว่าทำให้ผิวสวยแล้วนะคะ ก็จะบอกว่ารอยกงรอยกระรอยสิวปะวะ คือมันกลืนมันเบลอมันหายไปเลยเพื่อนๆคือดิ เห็นไหมอะ Oh my god Oh my god คือสกินแคร์วันนี้คือปอลงไว้น้อยมากเพื่อนๆคือปอลงแค่แบบจองแซมมนมูครีมใช่ไหมแล้วคือแบบ แกประสิทธิภาพมันได้ขนาดนี้พายมง primer ดิฉันก็คือไม่ได้ลงนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะโปสังเกตนะคะ เพื่อนคือคอนซีลเลอร์นะคะ สามารถเบลอรูขุมขนของโบได้นะคะ เพื่อนเพราะว่า texture ของเขาอาจจะมีความเป็นน้ำๆนะคะ เพื่อนก็คือมันไม่ได้แห้งมันไม่ได้เป็นแป้งนะคะ มันเลยแบบว่าไม่ขยายรูขุมขนให้เห็นชัดนะคะนี่คือเบลอนะคะเพื่อน แล้วก็จุดต่อไปนะคะ บริเวณหน้าผากนะคะ ก็คือจะมีรอยสิวตรงนี้นะคะ เพื่อนก็คือแดงมากแต่แม่คือสองสามอาทิตย์แล้วมันก็ยังไม่หายไปไหนนะคะไปจ้า คือจะบอกว่า texture อะถึงปอปาดอย่างเงี้ยเพื่อนๆมันก็คือมีความเป็นน้ำน้ำมันเพื่อนไม่มีความเป็นแป้งๆนะคะ ต่อให้เขาแบบว่าแบบแห้งหรือเซ็ตตัวไปสักพักแล้วนะคะ ก็คือยังมีความเป็นน้ำน้ำเหมือนเพื่อนๆอ่ะ ไปจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย นี่จ้ะ หายไปแล้วจ้ะ เฮ้ยแก คือมันหายไปแล้ว คือมันแบบปกปิดมากอะคือมองแกคือมันแดงมากแล้วเห็นชัดมาก คือตอนนี้คือแบบว่า เฮ้ยแก ปกปิดมากอะก็จะให้ดูผิวใกล้ๆนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ลงผิวเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะบอกว่า เฮ้ยแกสวยมาก ปกปิดมาก แล้วก็เนียนมาก แล้วคือสีผิวคือเข้ากับปอมมากนะคะเพื่อน และนี่นะคะก็เป็นผิวนะคะจากกล้องไกลนะคะ เพื่อนก็จะได้ผิวประมาณนี้นะคะ มาค่ะมาสรุปกันนะคะกับ L'OREAL INFALLIBLE Full Wear More Than Concealer กันนะคะ จะบอกว่าชอบค่ะเพื่อนจะบอกว่าผ่านผ่านผ่านสามผ่านเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือชอบการปกปิดของเขามาก คือเขาเป็นคอนซีลเลอร์ราคาไม่เกิน สามร้อย ที่มีการปกปิดที่แบบว่าเป็น full coverage จริงๆอ่ะเพื่อนๆคือจะบอกว่ามันแบบมันสวยเพื่อนคือเป็นคอนซีลเลอร์ที่แบบมากกว่าคอนซีลเลอร์คือแบบ มันมีความปกปิดแต่ยังดูเป็นผิวนะคะเพื่อนจะบอกว่าตรงเนี้ยคือมันประทับจิตประทับใจจริงๆเพราะว่าปกติแล้วก็จะหารองพื้นหรือคอนซีลเลอร์ที่มีความเป็นผิวแต่มีความปกปิดอยู่นะคะเพื่อนอย่างที่สองนะคะก็คือเนื้อสัมผัสของเขานะคะคือจะบอกว่าเขาจะเป็นเนื้อแบบฉ่ำๆอ่ะเพื่อนคือจะเป็นเนื้อแบบเนื้อน้ำๆนะคะเวลาลงผิวไปแล้วเพื่อนคือมันจะแบบว่ามันจะเกลี่ยง่ายแบบป้ายไปปุ๊บนะคะก็คือเห็นถึงความปกปิดเลยว่าเนื้อคอนซีลเลอร์คือปกปิดมากๆนะคะแล้วก็คือเกลี่ยง่ายมากๆนะคะเพื่อนอย่างที่สามนะคะคือ packaging ของเขานะคะก็คือฉันชอบ Tarte Shape Tape ยังไงนะคือตัวเนี้ยก็คือเหมือนกันแล้วมันก็คือแบบ มันตอบโจทย์แล้วมันก็ใกล้เคียงกันมากเพื่อนๆคือความหัวแปรงอ่ะมันเป็นหัวใหญ่ใช่ไหมเวลาเราป้ายป้ายป้ายไปแบบเงี้ยคือมันรวดเร็วมากคือมันไม่จำเป็นต้องบอกว่าหัวเล็กๆแล้วค่อยมาบอกว่ามาป้ายป้ายป้ายนะคะเพื่อนคืออันเนี้ยหัวใหญ่คือป้ายแบบปืดปืดปืดแล้วคือหัวของเขามันใหญ่ใช่ไหมมันสามารถทำหน้าที่แทนแบบว่าหัวรองพื้นได้เลยเพื่อนๆคือแบบว่าเราไม่ต้องพกรองพื้นไปไหนอะก็คือสามารถแบบเออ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 บิวได้นะจ๊ะแต่แต่แต่นะคะสิ่งที่ชอบก็มีสิ่งที่ไม่ชอบนะคะเพื่อนก็คือเขามีความ oily เพื่อนๆคือมันมีความ oil อ่ะเพื่อนๆคือจะบอกว่าเมื่อกี้ปอลองคว่ำนะคะคว่ำตัวนี้ลง คือ oil อะค่ะเนี่ย oil คือหยดลงมาเลยเพื่อนๆเนี่ยคือหยดลงขาปอคือเป็น oil นะคะเพื่อนไม่ใช่คอนซีลเลอร์นะคะมันจะเป็น oil oil น้ำมันน้ำมันแบบเนี้ยคือปอรู้สึกว่าแบบ ปอไม่ค่อยชอบความ oil เท่าไหร่มันมันหนักหน้าปอนะคะเพื่อนแล้วคือปกติแล้วปอเป็นคนที่แพ้ oil ไม่รู้นะคะว่าตัวเนี้ยมันจะแพ้ไหมนะคะเพื่อนคือจะบอกว่าเฮ้ยก็ต้องเสี่ยงกันนิดนึงคือแบบเมื่อกี้คือตกใจเหมือนกันเพื่อนพอคว่ำมันเนี้ยลงไปอ่ะ แน่แน่เนี่ยเนี่ยเห็นไหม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  มันจะมีความ oil เพื่อนเนี่ย มันมี oil อ่ะเห็นปะ หยดลงมาด้วยปอรู้สึกว่าเฮ้ยมันตกใจนิดนึงนะคะเห็นปะเพื่อนๆมันจะมีความเป็นน้ำมันน้ำมันแบบว่าลงมาแล้วก็รู้สึกว่าเปาอ่ะมีความหนักหน้าอยู่นิดนึงนะคะเพื่อนเพราะว่ามันเหมือนมี oil อยู่บนใบหน้านะคะเพื่อนแต่ oil ตัวนี้นะคะเปาลองทากับผิวนะคะเพื่อนที่มันหยดลงมาเนาะก็คือมันก็คือให้ความชุ่มชื้นนะเพื่อนแล้วก็มันก็แห้งไปนะคะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะเพื่อนหรือเปาอาจจะยังไม่ได้คนยังไม่ได้เช็คหรือเปล่ามันยังเลยไม่ได้เข้าเนื้อนะคะเพื่อนก็โดยรวมๆนะคะก็คือไม่ชอบ oil ตรงนี้นิดนึงนะคะเพื่อนเพราะว่ามันจะมีความเหนอะเหนอะมันจะมีความหนักหน้าอยู่เบาๆนะคะแต่อย่างอื่นนะคะก็คือชอบหมดนะคะก็จบแล้วนะคะการที่ปอมารีวิว L'OREAL INFALLIBLE Full Wear More Than Concealer นะคะหวังว่าทุกคนนะคะจะชอบคลิปนี้กันนะคะถ้าใครไม่เอาใส่นะคะก็ช่วยคอมเมนต์กันมาด้านล่างแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะถ้าใครไม่ subscribe นะคะก็ช่วย subscribe ตรงนี้นะคะแล้วก็อยู่กับกระดิ่งแจ้งเตือนนะวันนี้ไปแล้วค่ะกันเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ